อ้าวต่อ
มี
ถั่วเหนียว
ถั่วเหนียว
นกกระจอก
เราบ้าขอถือ
นกกระจอกเทศ
ถั่วเหนียว
สู้
ชู
หนังสือ
หนังสือ แชะแมว
ภาษาจีนค่ะ เมา
เมา
แมว
ก็จะเขาจะไม่ไหว อะไรอะคะช่วยต่อ
หยาง
หยาง
แพะ
แพะ แพะ
สง
สูง
สงสง
เสือเมา
หมี หมีไม่ใช่สงเมานะอันนี้สงหมี
อะไรอะคะช่วยต่อ
温จือ
วันจื
ยุง
ลุง
นี่
ตา
ยาจือ
ยาจี
เป็ด
เป็ดแล้วทำไมมันเหมือนเบสีฟันนะคะ
อันนั้นหยาเกาไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
กุย
ภาษาจีน
ไปช่วยต่อ
โยหวี
โยวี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 
โยหวี
อะไรอะคะไม่
เหนียว
เหนียว
วัว
วัว
อะไรเข้าตา อ่ะ โอ้อ่านยากมากเลยคำนี้นี่อะไร
ไม่รู้
ผังเสีย
ผังเสีย
โอ
ผัง้เสียผังเสีย
อะไรติดฟันเนี่ย โอ้ขี้ฟันติดสกปรกมันเจมินเลยอ่ะ นี่อะไร สุยเหนียว
สีเหนียวที่ฟันไม่เห็นจะสกปรกเลย
โอ้สกปรกมากสุยเหนียว
สีเหนียว
ควายอ้าวนี่อะไรต้นข้าวคราวนี้ต้องรู้นะ
เทียน
เทียนหงเก่งมากอีกใบหนึ่ง อ้าวเล่า
ไทเกอร์
ภาษาจีน
อะไรอะคะ
เหลา
เหลาหู
เหลาหูเสือโคร่งเก่งมาก
เสือโคร่ง